3 เคล็ดลับสั่งจิตแบบง่ายและคุณสามารถเอามาพลิกทุกอย่างได้แบบที่คุณต้องการ 6 วัน 6 ล้าน โดยไม่ต้องทำงาน ข้อที่ 1 คือนับความสำเร็จหรือความรวยในวันนี้ วันนี้ทำอะไรสำเร็จบ้างทำอะไรแสดงถึงความร่ำรวยบ้าง สมมุติว่าผมสั่ง Grab ผมจะทิปเขา 10 บาท 20 บาทแล้วแต่ 10 บาท 20 บาทไม่ทำให้คุณจนแต่คือการสร้างหลักฐานประจักษ์ว่ารวยครับ การทำบุญที่ผมไปสร้างห้องเรียนทำบุญที 700 800 รูปคนส่วนใหญ่ just do it คือเพราะแค่การกระทำนั้นอย่างเดียว แต่คุณไม่ได้เข้าใจว่าพอคุณทำคุณต้องสร้าง feeling ของคุณด้วย คุณหยอด 1 บาทแล้วคุณหยอด100 บาท คุณหยอด1,000 บาทได้หมด แต่มันคือการที่คุณสร้าง feeling มันคือความรู้สึก หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าถ้าคุณไม่มีตังค์บริจาคทำยังไง คุณต้องชื่นชมความสำเร็จนั่นแต่ละวันคุณต้องนับความสำเร็จต่อให้วันนี้ทำ100เรื่องเจ๊ง 99 ช่างมัน1ก็ได้อะอะไรที่มันเจ๊งวันนี้ที่ทำแล้วสำเร็จอะโค้ชแบงค์ไปยกดัมเบลยกสำเร็จตามที่เทรนเนอร์บอกสำเร็จหนึ่งเรื่องนับความสำเร็จและความรวยของวันนี้ ข้อ 2 คือ make your perfect day make มันขึ้นมาในหัวคุณสร้างวันที่สมบูรณ์แบบหรือวันแห่งความสำเร็จขึ้นมาในหัวของคุณเอง และสิ่งที่คุณต้องการคือ feeling ความรู้สึก loop คุณคือ feeling ทำให้เกิดความเชื่อถูกป่ะและสมองแยกไม่ออกว่า feeling ไหนมาจากเรื่องจริง feeling ไหนมาจาก imagination ดังนั้นไม่มีวันนี้ไม่เป็นไร ชีวิตที่คุณคิดว่าสมบูรณ์แบบของคุณเป็นอย่างไรสร้างวันที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาในสมอง feeling ชัด feeling ชัด ไม่ต้องมีของจริง แต่คุณแค่อิ่มเอิบกับการสร้าง feeling ของคุณ ข้อที่ 3 นี่สำคัญมากนั่นคือขอบคุณครับ เพราะการขอบคุณแปลว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว การที่ขอบคุณสิ่งใดแม้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ มันคือการสร้างบอกกับใจว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้ว evidence เกิดขึ้นแล้ว หลักฐานเกิดขึ้นแล้ว เมื่อหลักฐานเกิดขึ้นแล้ว ความเชื่อเกิดขึ้นแล้ว อารมณ์เกิดขึ้นแล้ว สะท้อนกลับเข้าความจริง จงขอบคุณ